Two Man Show สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มุข เลขนิมิต วันนี้ครับวันที่ 31 ตุลาคมแน่นอนเป็นวันที่หลายๆท่านรอคอย และเป็นวันที่ใครๆก็รู้จักกันดีว่าวันนี้เป็นวันฮาโลวีน แน่นอนครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่หลายๆท่านชอบที่จะแต่งตัวเป็นผีชอบที่จะออกไปนอกบ้านไปปล่อยผีกันนั่นเอง วันนี้ครับในช่วงร้านเรื่องเล่าเราจะมาดูกันครับว่าเลข 13 ที่ทางฝั่งตะวันตกกับเลข 13 ของทางฝั่งไทยโดยเฉพาะตัวผมเองนะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรอาถรรพ์หรือสิ่งเร้นลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปตามต่อไปรับชมกันได้เลยครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าฮาโลวีนคือวันที่ 31 ตุลาคมเป็นวันที่มิติคนตายและคนเป็นจะถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันหรือง่ายๆนะครับประตูมิติเปิดในวันนี้นั่นเอง และวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตในปีที่ผ่านมาจะเที่ยวหาร่างของคนเพื่อสิงสู่จะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง จึงต้องเดือดร้อนถึงคนเป็นที่จะต้องหาทุกวิถีทางที่จะไม่ให้วิญญาณมาสิงสู่ตนทำให้ชาวเซลต์ต้องปิดไฟทุกดวงในบ้านให้อากาศหนาวเย็นเพื่อไม่ให้เป็นที่ปรารถนาของเหล่าผีร้าย นอกจากนี้ยังพยายามแต่งกายให้แปลกประหลาดเช่น ปลอมตัวเป็นผีร้ายและส่งเสียงดังให้ผีร้ายตกใจและหายไปนั่นเอง พร้อมกันนี้คืนดังกล่าวยังเป็นคืนฉลองการสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวและมีการนำสัตว์หรือพืชผลมาบูชายัญ ให้กับเหล่าภูตผีและวิญญาณด้วย ในทางกลับกัน 31 ก็คือ 13 เป็นเลขอาถรรพ์หรือฝรั่งที่เชื่อกันว่าเป็นวันแห่งโชคร้ายโดยเฉพาะ หมายเลข 13 ถือว่าเป็นโชคร้ายมายาวนานกว่าหลายศตวรรษ ความเชื่อเลข 13 สามารถโยงไปไกลถึง 1,700 ปีก่อนคริสตกาล โดยเฉพาะชาวอียิปต์โบราณถือว่า 13 คือสัญลักษณ์แห่งความตาย อาถรรพ์เลข 13 ขยายไปทุกชนชั้นทุกศาสนามีเหตุการณ์ต่างๆที่เลวร้ายเกี่ยวกับศุกร์ 13 มากมายกลายเป็นโรคกลัวเลข 13 ก็ยังคงอยู่ในปัจจุบันนี้ตึกสูงๆส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีชั้น 13 อยู่ดี เหตุการณ์ร้ายแรงของวันที่ 13 มีอย่างมากมายเช่น วันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 1307 พระเจ้าฟิลิปที่ 4 แห่งฝรั่งเศส จับกุมตัวบรรดาอัศวินเทมพลาหลายร้อยคนไปทรมาน และสังหาร เพื่อนำทรัพย์สินของพวกเขามาเป็นของฝรั่งเศส วันศุกร์ที่ 13 ปีคศ 1829 ตลาดหุ้นอเมริกาล่ม วันศุกร์ที่ 13 ปีคศ 1939 เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในออสเตรเลีย วันศุกร์ที่ 13 ปีคศ 1978 เกิดการสังหารหมู่ในอิหร่าน 13 ศพ ในเมืองไทยก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับ หลายโรงแรมและตึกหลายแห่งก็ไม่มีชั้น 13 เนื่องจากกลัวอาถรรพ์ กระทั่งตัวลิฟต์หลายสำนักงานก็จะไม่มีปุ่มกดชั้นที่ 13 เช่นกัน ทั้งนี้เรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดก็มีทั้งความเชื่อที่ปะปนอยู่กับความจริงจนแยกออกได้ยากและหลายครั้ง ความเชื่อก็ทำให้เกิดอะไรขึ้นหลายอย่างที่คาดไม่ถึง แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าให้ความเชื่อมาทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้ยากเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของอาถรรพ์เลข 13 วันที่ 31 ตุลาคม ช่วงต่อไปครับ หลอนซ่อนเลข เราไปดูกันครับว่าเลข 13 กับอาถรรพ์กับความเชื่อของผมที่ว่าเลข 13 เป็นมหาอุด เป็นยังไงกันบ้าง ไปติดตามต่อกันเลยครับหลอนซ่อนเลขกลับมาอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ ตัวเลข 31 และ 13 ในทางโหราศาสตร์ของไทยเรานะครับ 13 และ 31 จริงๆแล้วไม่ต่างกัน แต่ความหมายที่ผมอยากสื่อออกไปและน้อยคนนะครับที่จะสื่อออกมาแบบผมก็ได้แก่ 13 ในความหมายของผมคือตัวเลขมหาอุด มหาอุดครับคือสิ่งที่ทำให้เราเกิดโชคลาภความสำเร็จความยำเกรงจากผู้คนความสูงส่งในหน้าที่การงานทำอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จไปอยู่เสมอนี่คือความเชื่อของเลข 13 ในด้านมหาอุดนั่นเองครับแต่ในทางกลับกันเลข 31 ก็ยังเป็นคู่ศัตรูกันอยู่ด้วยนะครับจะทำอะไรก็พบแต่สิ่งที่ไม่ดีจะทำอะไรก็มักจะประสบปัญหาเจออุปสรรคอยู่ตลอดเวลาต่างกับทางเมืองนอกเมืองนานะครับที่เลข 13 หรือ 31 ล้วนแต่เป็นเลขที่ให้ความรู้สึกที่น่ากลัววังเวงและไม่นำมาใช้ในลิฟต์กันเลยนะครับสำหรับเลข 13 เอาละครับ ไม่ว่า 13 หรือ 31 จะเป็นตัวเลขอย่างไรสำหรับผมแล้วความเชื่อที่ว่า 13 คือมหาอุดผมใช้ทั้งทะเบียนรถทั้งในเบอร์มือถือนะครับสำหรับใครที่มีคอนแทคติดต่อผมอยู่น่าจะทราบกันดีแต่ไม่ว่าความเชื่อที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรขอให้ทุกคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วโชคลาภความสำเร็จของคุณจะอยู่ตรงนี้นั่นเองครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วคลิปต่อไป ผมจะพูดถึงเรื่องราวอะไร เอาเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านแน่นอนครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว อย่าลืมนะครับ กดค้นหาอาจารย์มุขเลขนิมิต ทุกช่องทางทั้ง TikTok Facebook YouTube เพื่อที่จะไม่ทำให้ท่านได้พลาดโอกาสดีๆในการรับฟังเรื่องราวดีๆ เรื่องเคล็ดลับดีๆ เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ใครที่รับชมคลิปนี้ได้เลขตัวเด็ดกันไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่าน เฮง ปัง ดัง รวย